ทำความรู้จัก VTuber ถามมาต่อไป
เย้
งั้นเริ่มเลยนะ 3 4 ชื่ออะไรหรอ
Yuyane Miren
ชื่อเล่นล่ะ
มิเรน
เป็น VTuber แบบไหนงั้นหรอ
โลลิเดคูล่า
วันเกิดล่ะ
30 มกราคม
อายุล่ะ
2,000 ปีบวกบวกบวก
เพศของคุณล่ะ
ผู้หญิงไง
สูงเท่าไหร่หรอ
160เมตร
อยู่ที่ไหนหรอ
อาณาจักรสเฟียร่า
จุดเดียวเลยครับ
มีสุนัขชื่อทาซาน
ไหนๆก็ลองพากย์เสียงให้ดูหน่อยเซ
มาเป็น VTuber ด้วยกันไหม
ไลฟ์ที่ไหนหรอ
YouTube
ตอนทักทายพูดอะไร
大家好
ตอนจากลาล่ะ
บายบาย
โอชิมาร์กล่ะ
นี่แล้วก็นี่
#live ล่ะ
เรนเรนไลฟ์
fanart ล่ะ
MirenFA
fan name ล่ะครับ
เหล่าสาวก
สีที่ชอบล่ะ
สีแดงกับสีม่วง
ของที่ชอบล่ะ
เสียงบีด
ถนัดอะไรอย่างนั้นหรอ
อะไรก็ได้ที่ไม่ต้องขยับ
ลองบอกรักสักหน่อยได้เปล่า
วอเฮอร์นี่
ชอบทานอะไรหรอ
ชีสกับช็อกโกแลต
ชอบดื่มอะไรหรอ
น้ำแดง
ชอบมังงะแนวไหน
แฟนตาซี
ชอบอนิเมะแนวไหน
Different World
เกมที่ชอบล่ะ
บนหน้าจอ
เพลงที่ชอบล่ะ
J-Pop
ไม่ชอบอะไรอย่างนั้นหรอ
เหล่าสาวกไม่รัก
นับถือใครอยู่
ผู้จัดการ
ความฝันของเธอล่ะ
ได้ไปต่างโลก
สุดท้ายนี้แล้วช่วยบอกอะไรหน่อยได้ไหมครับ
ขอบคุณที่ดูมาจนจบ ในเร็วๆนี้มิเรนจะมีไลฟ์ อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้มิเรนด้วยนะ Merry Christmas รักเหล่าสาวกนะ บ๊ายบาย